สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณต่อนะคะ มากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ความรักของคุณ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายนนี้ความรักของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือ general reading ดวงทั่วๆไป ดูให้เป็น guideline ดูให้เป็นบันเทิง ดูเป็นขำๆ ดูเพราะไม่มีอะไรดู ดูไปเถอะ ดูไปเถอะ ดูแบบไหนก็ดูไปนะคะ ดูแล้วเป็น คืออย่าคิดมาก อย่าเครียดมากนะจ๊ะ คนเรามีทั้งความรักที่ดีและความรักที่ไม่ดี จิตใจที่เข้มแข็งสติเท่านั้นที่จะฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ว่าอุปสรรคใดๆ ปากท้องชีวิตอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีสติเราก็จะมีสตังค์นะคะ อีหนูค่ะ อ่ะ ไฟ ไฟได้แก่อะไร เมษ สิงห์ธนู อาจารย์วางวันที่ไว้ใต้คลิปนี้แล้วสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่ยังไม่เคยดู วันที่อยู่ใต้คลิปค่ะ อาจารย์วางไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ไปเปิดดูว่าตัวเองเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ อาจารย์ไม่ได้มาบอกทุกคลิปนะจ๊ะอีหนูจ๋าอามาไฟจ๋าได้แต่เมษสิงห์ธนู ไพ่ใบแรกดีมาก มันดีจริงๆ ไพ่ใบแรกของคุณได้ Ace of Pentacles นะคะ คุณอาจจะได้ ได้ลาภลอยไหมได้ลาภลอยนะ การเริ่มต้นใหม่กับอะไรก็ตาม การได้รับโอกาสที่ดี การได้รับความช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องร้องขอเรื่องของการเงินกับใครใดๆก็ตามนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเกี่ยวกับโชคลาภ โชคลาภ เงินไม่ขาดมือนะคะ หรือคุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เงินที่รออยู่เงินตกเบิก รออะไรอยู่นั่นแหละจะได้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 ดีทีเดียวนะคะ คุณเป็นคนที่ฐานะค่อนข้างดีนะ ตอนนี้ตังสะพัดมาก ตังสะพัด ตังสะพัด อาจจะมีโอกาสได้รับเงินพิเศษ งานที่หนึ่ง งานที่สอง การเริ่มต้นใหม่ๆ กับเงินเงินทองทองอะไรอย่างนี้ได้หมด หรือว่าบางคนนะมีมีบ้านไว้ให้เช่าก็ได้กินกับบ้านเรือน เอาที่ดินไปให้เช่าก็ได้ อาจจะได้รับรับช่วงงานจากจากตระกูลมาก็ได้ พวกงานของอะไรอ่ะ กิจการของ ของครอบครัวก็เป็นได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆของคุณไฟ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ไม่ค่อยเกิด ไม่ค่อยเกิดขึ้นง่ายๆ เงินจากฟ้าก็ได้ คุณอาจจะถูกหวยรวยทรัพย์นะจ๊ะ ประมาณนั้น ไพ่ห้าใบของคุณอดีตที่ผ่านมา สิบถ้วย สิบถ้วยเป็นไพ่แห่งครอบครัว การยืนหยัดอยู่กับครอบครัว มีความสุขกับครอบครัว ได้การเฉลิมฉลองได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้มีความสุขร่วมกัน การงานก็สำเร็จดีชีวิตดีดี อะไรประมาณนั้นเลย สิบถ้วยเป็นไพ่แห่งความรัก รักครอบครัว เป็นคนรักครอบครัวหรือเปล่าคุณอะหรือเปล่าจ๊ะ ไฟ เป็นคนค่อนข้างโฟกัสกับครอบครัวเป็นหลักหรือเปล่าที่ผ่านมาอยู่กับครอบครัวช่วงนี้โควิดไงไปไหนไม่ได้ก็เลยอยู่บ้านรักเมียรักลูกรักครอบครัวความรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปอันนี้สำหรับรักสามเศร้าเราสามคนแอบรักแอบชอบแอบกิ๊กมานั้นแอบแซบประมาณนั้นจ้ะ ไพ่ห้าใบของคุณนะคะอดีตที่ผ่านมาบอกแล้วอยู่กับครอบครัวนะปัจจุบันล่ะยังหวงแหนสิ่งที่เป็นลับๆกับคุณอยู่บางคนนะมีคนมาแอบแซบด้วยหรือเปล่าจ๊ะหรือคุณไปแอบแซบกับใครรับหลังครอบครัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนนะคะการวางแผนแต่การแอบแซบนั้นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของคุณสั่นคลอนแต่คุณไปแอบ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 ประมาณนั้นการงานการเงินการวางแผนชีวิตสำหรับตัวคุณเองเป็นสิ่งที่คุณควรกระทำและคุณก็กระทำอยู่มีช้อยมาให้เลือกเยอะทีเดียวนะจ๊ะมีช้อยเข้ามาคุณเป็นคนที่อะไรที่อะไรคุณจะรู้คุณจะรู้ซึ้งถึงอะไรที่มันสำคัญกับชีวิตอะไรที่มันไม่สำคัญกับชีวิตเช่น การวางแผนสำหรับชีวิตอะไรก็ตามที่มันเป็นการวางแผนสำหรับเงินเงินทองอนาคตคุณจะวางแผนชีวิตได้ดีทีเดียวนะจ๊ะไฟแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันจบลงไปอะไรที่มันจบลงไปการจบลงไปแล้วอาจจะเริ่มต้นใหม่ได้สิ่งที่มันค้างคาใจอยู่คุณคิดถึงใครอยู่คิดถึงคนที่เคยแอบแซบเหรอ <laughs> เหรอมันมีมีคนบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกนึกถึงอะไรอาวรณ์ยังคิดถึงอยู่ยังปักอกปักใจอยู่ยังยังบางคนขาดกันไปแล้วแหละแต่ยังเป็นกรรมซึ่งกันและกันอยู่มันยังเป็นทุกข์อยู่ในใจความคิดถึงนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัวสมองของคุณบางคนแอบฝันถึงกันบางคนคิดถึงกันบางคนลืมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะ ไพ่ห้าใบของเขาที่คนที่คุณรักค่ะเป็น The Magician ห้าไม้ท้ายห้าไม้เท้าสองดาบ Judgment แล้วก็ อ่าเก้าเหรียญอาจารย์อนุญาตดื่มน้ำดื่มน้ำมะนาวหน่อย ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขามีความสุขดีในที่ของเขาแต่ความสุขนั้นมันอาจจะเป็นความสุขแค่เพียงภายนอกที่คุณเห็นเขาเป็นคนมั่นใจ เป็นคนเก่งเป็นคนมั่นใจเป็นคนที่เรียนจบมาอย่างหนึ่งทำอะไรอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตเขาเขาก็ใช้การวางแผนแล้วกลับไปรักตัวเขาเองแต่สิ่งที่เขายังค้างคาใจอยู่กับคุณก็คงยังเป็นความรู้สึกนั่นแหละค่ะนั่นแหละความรู้สึกที่มันทำอะไรไม่ได้กับความสัมพันธ์นี้เลยตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้เขายืนอยู่นิ่งๆในที่ของเขานะตัดสินใจไม่ได้ไม่ทำอะไรทั้งนั้นอืมประมาณนั้น แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะสามถ้วย คุณอาจจะคุยกับคน ราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะพฤศจิก สิงห์ แล้วก็กุมนะคะ หรือคุยกับใครก็ได้ อยากคุยกับใครก็คุยธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก ความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย รู้สึกว่าคุณอยากจะออกไปลันลาเหรอ อยากไปฉลองกับเพื่อน อยากจะมี อยากจะมีชีวิตที่เป็นตัวของตัวเองบ้างในบางครั้ง เพราะว่าสิ่งที่คุณแบกรับไว้เต็มบ่าเต็มไหล่หรือสิ่งที่คุณคือสิบไม้เท้าเป็นการแบกรับภาระ อันหนักหน่วง แต่ภาระที่คุณรับเนี่ยถามว่าคุณอยากรับไหม คุณเต็มใจที่จะรับมากกว่า คุณพร้อมที่จะดูแลคนอื่น คนรอบๆตัวคนที่คุณรัก คุณชอบดูแลคนอื่น เพราะฉะนั้นการที่คุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ผลสำเร็จมันจะตามมาแน่ ถ้าคุณรับผิดชอบบางทีบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นเจ้าของกิจการ มันก็นำมาซึ่งซึ่งสิ่งที่คุณต้องลงทุนลงแรงไปอีกมาก การฝ่าฟัน การบุกบั่นกับความความ กับการงานเนี่ย มันค่อนข้างจะหนักมันเหนื่อย แต่มันถึง มันมันสำเร็จแน่นอนไม่ต้องกังวล ในความรักของคุณอาจจะมีคุณ อาจจะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนที่คุณรัก เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณ หรือคุณทำอะไรลับหลังเขาคือมีช้อยเยอะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคือไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างนิ่งก็นิ่งไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างเฉยก็เฉยไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างมีชีวิตแบบนี้ก็เป็นไปเรื่อยๆ บางครั้งคุณอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่าง การเริ่มต้นใหม่กับ ความรู้สึกของตัวคุณเอง ความรู้สึกที่มันโดนกักขังอยู่นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณจ๊ะ ไฟ เขาพยายามบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกความรู้สึกกับคุณหยุดนิ่ง แต่ความรักบล็อกได้ทุกอย่างแต่ความรักยังคงอยู่รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายรักกับเพศเดียวกัน ก็เป็นไปได้นะคะ ความรักที่เขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขาคิดว่าเขามีความเป็นตัวตนของเขา เขาคิดว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เหมือนกัน แล้วเขาก็มั่นใจในตัวเอง คนที่คุณรักอาจจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เป็นคนเก่ง เป็นคนดูแลคนอื่นได้ดี มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีประสบความสำเร็จ แต่ความรักนั้นยังคงอยู่ เขาอาจจะกลับไปรักตัวเขาเองมากกว่ากับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มันไม่มีความสุขนะนะ เหมือนว่าเขาอาจจะเริ่มต้นใหม่กับกับตัวเขาเอง กับการงานกับการเงินกับชีวิตคุณล่ะ คุณเสียใจกับอะไรจ๊ะสิ่งที่ผ่านมา เสียใจเสียดายในบางสิ่งบางอย่างที่มันได้พังลงไป มันยังคงเจ็บกับคนที่คุณรักกับคนที่คุณ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาเหมือนกันนะ ในบางครั้งรักของคุณเป็นรักลับๆรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคน คุณอยากให้เขากลับมาพูดคุย คุณยังอยากมีเขาอยู่ มันยัง สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณอยู่ เจ็บจี๊ดๆเจ็บจี๊ดๆไม่ถึงกับเจ็บมาก เจ็บจี๊ดๆแต่มีความเสียดาย มีความเสียใจกับสิ่งที่ที่มันพังลงไปแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะ มันเจ็บอยู่ คุณยังอยากจะสานสัมพันธ์นี้ หรือในบางคนจบกันไปแบบว่าไม่ได้ระบาด ไม่อยู่ๆก็เงียบหายกันไป โดยที่ไม่บอกไม่กล่าว โดยที่ ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะเป็นความเจ็บที่อยู่ในใจของคุณและเขา แต่ไม่มีใครพูดความรู้สึกนั้นออกมา และทำให้ความสัมพันธ์มันห่างหาย มันเริ่มหายไปเรื่อยๆ ค่อยๆหายไปทีละนิดทีละหน่อย แต่ยังคงความรู้สึกนั้นอยู่นะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อสิ คนที่เบรกกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่ไม่คุยกันแล้ว คนที่ คนที่ห่างหายกันไป โดยที่ไม่มีสถานะเลย ไม่เคยคุยกันนานแล้ว มีโอกาสกลับคืนมาได้ไหมคะ มีโอกาสกลับคืนมาได้ไหม เบื่อหน่าย เบื่อหน่าย มีความสุข เขาคือความสุขของคุณ และเขาก็คือความทุกข์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะไฟจ๋า มันเป็นทั้งความสุข มันเป็นทั้งความทุกข์นั่นแหละ คุณรอคอยอะไรอยู่ รอคอยอย่างอดทน บางครั้งคุณอาจจะอยากให้เขาทักคุณก็ได้เนาะ คุณอาจจะอยากให้เขาทักคุณ แต่ว่าถ้าเขาไม่ทักคุณก็รอ คุณก็อยู่นิ่งๆ คุณก็มีอีโก้ คุณไม่ทักเขาหรอก คุณไม่ทักเขาหรอก เพราะเหมือนกับคุณ คุณคิดว่าคุณอาจจะต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียว คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง คนที่เป็นที่รู้จักกับคุณมากๆ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ อาจจะเป็นคนที่เป็นดารา เป็นนักร้อง อะไรอย่างเงี้ย คนที่มีชื่อเสียงหน่อยๆ หรือว่าไปไหนใครก็รู้จัก ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน อยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคง อยากเป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร อ่า เป็นคนที่สามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่จำเป็นต้องมีความ มีความ อยากให้มีความรู้สึกดีๆต่อกัน มีความรักที่ดีๆต่อกัน และ และ มอบความรู้สึกดีๆให้กับกัน เขามอบให้คุณ คุณมอบให้เขา ไปกันยาวๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยากครอบครอง หรือเขาจะอยากได้คุณนะ ประมาณนั้น คุณมีคนใหม่เข้ามาไหม ระวังการทะเลาะด้วย คุณอาจจะมีอารมณ์ค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดงุ่นง่านในความรู้สึกของตัวคุณเอง แต่คุณก็พยายามไปโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตบางคนนะคะ ถ้าคุณรวย ถ้าในบางคนนะ มันยังมองกันถึงในการ support ในเรื่องถึงการงาน การเงินชีวิต บางคนสวนกันอยู่ในที่ทำงาน บางคนเป็นเจ้านายลูกน้อง บางคนมันเป็นความรักในที่ลับๆ คุณมีคนเข้ามาเหมือนกัน คุณมีทั้งคนเก่าคนใหม่นั่นแหละนะคะ แต่คุณยังคงโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิตคุณเป็นหลักแล้วตัดใจ ตัดใจบล็อก พยายามจะปิดกั้นอารมณ์ของตัวคุณเอง อารมณ์ความรู้สึกที่มันยังนึกถึง คุณพยายามตัดความสัมพันธ์นี้ออกจากใจน่ะนะ ใครบางคนมีเจ้าของแล้วคะ คุณหรือเขา เขาฝากบอกได้ เขาฝากบอกอะไร เขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาฝากบอกว่าเขาแอบดูคุณอยู่นะคะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะคะ แต่เขาก็ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณหรอก เขาคิดว่าคุณมีคนอื่นและคุณก็มีคนอื่นจริงๆนั่นแหละเยอะแยะเพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงเขายังคงความรู้สึกดีๆกับคุณคนคนนี้มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ เพียงเพียงแต่ว่าถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือเขาก็ไม่อยากอยู่เขาอยากจะปลดเปลื้องความทุกข์ความทุกข์กายทุกข์ใจหรืออารมณ์เหล่านี้จากคุณออกไปคุณอาจจะคุยกับราศีกุมนะคะราศีเมถุนราศีสิงห์ก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่ อยากอยากอยู่กับความรักครั้งนี้ไม่อยากอยู่แต่ถ้าอยู่แล้วมันไม่ดีก็ไม่อยากอยู่หรอกค่ะไม่มีก็ได้ไม่มีก็ได้มีก็ได้ไม่มีก็ได้ถ้าอยู่แล้วมันไม่เป็นสุขมันเป็นทุกข์ก็ไม่มีก็ได้คุณล่ะ ฝากบอกเขาห้าใบ คุณบอกว่าคุณอยากช่วงนี้งานเยอะเหรอจ๊ะโอ้คิดมากเครียดจิตตกงานเยอะ คุณอยากให้ความสัมพันธ์ที่เป็นไปแบบเรื่อยๆไม่มีทิศไม่มีทางความสัมพันธ์ที่เป็นยังไงก็ขอให้มันเป็นไปตามนั้นเพราะว่ามีสิ่งที่คุณต้องไปคิดหัวสมองของคุณต้องคิดถึงเรื่องงานความรับผิดชอบเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวมันมีมากมายแต่คุณก็ คุณก็ยังมีความรักใจคุณคงไม่ได้เป็นใจที่ที่ตายด้านใช่ไหมคงรู้สึกเจ็บเป็นทุกข์เป็นเครียดเป็นเพราะฉะนั้นคุณยังเก็บกักขังตัวเองอยู่กับความเจ็บเก่าๆอยู่ อยากเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองพยายามทำใจกับสิ่งที่เข้ามาพยายามยอมรับกับสิ่งที่เป็น พยายามมองโลกในแง่ของความเป็นจริงว่าใจของคนเรามัน control ได้ยากแต่คุณจะควบคุมและ control มันได้ค่ะ ขอไพ่แนะนำห้าใบเหนื่อยเหรอจ๊ะเหนื่อยกับอะไรเหนื่อยกับปัญหาอุปสรรคกับการงานกับชีวิต แต่ก็ยังหลั่นล้าได้ค่ะ The Devil คุณก็ยังสนุกกับชีวิตของคุณได้ในเรื่องของความสุขคุณมีมุมอยู่สองมุมมุมของการมุ่งมั่นกับหน้าที่การงานการเงินชีวิตของคุณโดยรวมๆกับอีกมุมหนึ่งที่คุณยังใช้ชีวิตอย่างสนุกลันลาลันลาล่องลอยและมีช้อยเข้ามาให้เลือกแล้วก็มีรักที่ซ้อนๆแอบแอบปิดปิดบังบังซ่อนเร้นเข้ามาแล้วก็จบออกไปเข้ามาแล้วก็จบออกไปเพราะคุณสามารถจัดการกับทุกๆคนในความสัมพันธ์ของคุณได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนฉลาด ใช้ความฉลาดจัดการกับสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเรื่องของความรักไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินคุณจัดการได้ มีเล่ห์คุณเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม คุณเป็นคนที่ที่อย่างที่บอกถ้าเป็นความสัมพันธ์ในด้านของความรักกับใครใดๆก็ตามมันเป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนคุณอาจจะไปซ้อนเขาหรือ คุณเขามาซ้อนคุณก็เป็นไปได้รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีบางคนรู้ค่ะแต่คุณก็ยังสนุกกับการที่คุณหลั่นล้าปาร์ตี้อะไรที่มันมีปัญหาคุณก็จะจบมันออกไปและไปหาสิ่งใหม่ที่มันไม่เกิดปัญหานะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีพฤศจิกราศีมังกร โอเค ของคุณมีเท่านี้ไฟ ขอให้โชคดีกับสิ่งที่คุณลันลาลันลาล่องลอย แล้วก็สนุกกับชีวิตที่คุณคิดว่ามันถูกต้องสำหรับคุณนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ